สวัสดีครับเพื่อนชาว notebookspec ครับ วันนี้ทีมงานจะมา test ต่อใน episode 2ของ i7 7700 กับการ์ดจอ GTX 1060 OC 3 GB นะครับผม ซึ่งเราจะ test เกม Dead by daylight กันครับ นี่ครับ CPU แล้วก็กราฟิก แรมเราใช้แบบ 8x2 ครับ เมนบอร์ดเป็นของ ASRock H110M DVS R2.0 ซึ่งเป็น เมนบอร์ดของ Gen 6 แต่เราทำการอัปเดตไปออกขึ้นมา ทำให้เล่น CPU Gen 7 ได้ครับ เกมนี้ผมว่าเข้าไปแล้ว โอเค Resolution ที่ใช้ผมจะปรับเป็น 1920 x 1080 นะครับ หรือ Full HD นั่นเอง รอห้องพร้อมแล้วครับ หน้า loading นี่อาจจะนานนิดนึงฮะ เกมนี้เป็นเกมที่ ใช้ทรัพยากรของ CPU ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ พอสมควรทีเดียว ซึ่งผม เคย test i3 6100 เกมนี้กับการ์ดจอตัวนี้ เฟรมที่ออกมาก็ หายไปประมาณเกือบ 40 เฟรมครับผม แต่นี้เป็น i7 น่าจะรีดประสิทธิภาพของการ์ดจอได้สูงสุด เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า รอโหลดแป๊บนึง โอเค มากันแล้ว ผมเล่นเป็น killer แบบล่องหนนะครับ เพื่อความมันนะ Setting Quality ผมปรับเป็น High ครับ frame start เป็น60นั้นผมปรับเป็น Ultra เลยดีกว่า บอกได้เลยว่ายังไงก็เหลือครับ เจอกวนตั้งแต่ด่านแรกๆเลยครับ เรียบร้อยครับ <coughs> มาแอบในห้องข้างล่างได้ยังไงฮะ พอดีเห็นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลยข้างล่างครับ เห็นตัวของ แอบเราทำไมฮะ ต้องมีคนมาช่วยแน่นอนฮะ ตีภาพไปได้ยังไงเนี่ยแหม เราจะไม่ให้เพื่อนเขาไปไหนครับ อย่างน้อยก็เก็บได้2คนนะค่อยไปฮะ Confirm ครับตีได้2คนฮะ อย่างน้อยก็ต้อง เรียบร้อยฮะ ตัวนี้ครับ ที่เล่นเราไว้ตอนแรกฮะ สรุปไปแล้วกันครับ Dead by daylight กับ 1060 เล่นได้แน่นอนครับ เหลือเฟือครับผม เดี๋ยวไปเกมต่อไปเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวแขวนให้ดูก่อน นี่ครับเพื่อความสะใจครับ แขวนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว notebookspec ครับ วันนี้ทีมงานจะมา test การ์ดจอ 1060 กับ CPU i7 7700 เกม The Witcher ครับผม ซึ่ง option ที่เราปรับนั้น มันจะปรับ กราฟิก ไปที่ High ครับ เฟรมที่สตาร์ทมาก็ 93 เฟรมครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในฉากที่มีต้นไม้เยอะดีกว่าว่า เกมนี้กับการ์ดจอ 1060 แล้วก็ CPU i7 นี้จะทำได้สักกี่เฟรมกัน เข้ามาในป่าก็ยังคงที่ 93 เฟรมเหมือนเดิมครับ โอ้ อาจจะมี
Not good.
โอ้ย <coughs> โดนฟันครับเรียบร้อยฮะ หน่อยอีกรอบหนึ่งฮะ ยังคง 93 เฟรมครับ ในฉากที่สู้กันเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราปรับเพิ่มไปดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวไปบู๊กันใหม่อีกรอบหนึ่ง เอาต้ามเลย
Take it easy. Go, go. Come on, Roach.
ฉากที่อยู่ในป่าก็ยัง60 เฟรม มีซิงค์การปิดนะครับ ถือว่าเล่นได้แน่นอนฮะ เหลือเฟือเลยทีเดียว GTX 1060 กับ CPU i7 7700 เล่นเกม The Witcher ปรับ Ultra เหลือเฟือครับ confirm เลยครับผม ครับฉาก มีสัตว์หรือมีอะไรนี่ครับดูครับ confirm ครับ เล่นเกมนี้ได้แน่นอนครับ The Witcher 3 กับ GTX 1060 กับ CPU i7 ครับผม confirm ครับผม เดี๋ยวไปเกมต่อไปเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว notebookspec ครับวันนี้ทีมงานจะมา test การ์ดจอ GTX 1060 กับ i7 7700 เห็นไหมครับ นี่ครับ บนเกม Tomb Raider ซึ่งผมได้เข้ารอมาแล้ว ผมจะปรับ Option กราฟิก ไปที่ High ครับ มาดูในโหมด High ก่อนดีกว่า
Better get moving.
สตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 90 เฟรมครับ หมุนไปหมุนมาเหลือ 87 ครับ ถือว่าเหลือเฟืออยู่แน่นอนเลยงานนี้ ไม่ต่ำกว่า 60 เฟรม เดินตามแสงไฟครับคบเพลิง เราเท่กว่าครับ เราเป็น เขาเรียกว่าหลอดเรืองแสงไอ้นู้นใช้พลุครับ มีพีค100ด้วย สุดยอด 103
This path will take us all the way through the mountain. My people used these ways until the Soviets arrived and began digging.
What did they find down here?
Enough to make them curious.
จะพาเราไปไหน อะ
They used machines and explosives to dig deeper. Did quite a lot of damage.
ดูครับตามน้ำครับ
Many of the old paths collapsed, but it's safe now.
ในฉาก ที่มีพวกถ้ำเนี่ยรายละเอียดค่อนข้างเยอะครับ
Or it used to be.
That doesn't sound good.
Trinity must have found the old mining equipment.
เงาแสงหรือว่าการ สะท้อนของ
They're trying to finish what the Soviets started.
ฝุ่น อะไรนี่ค่อนข้างจะเยอะครับ
And there's no other way through.
กินสเปคสูงครับ
I'm afraid not.
นะครับดาวอยู่ที่ประมาณ
Not anymore.
92 93 ครับ
Hurry! Find Sophia! Tell her Trinity is here!
มาทีไรเจ็บหนักทุกทีครับ โอ้ยหินจะทับหัวแล้ว รอดมาได้ครับ 83 เฟรมต่ำสุดครับตอนนี้
Jacob, are you there? Can you hear me?
จาขอบไม่อยู่ครับ อยู่แต่จาพนมแล้ว
This is bad.
เดี๋ยวปรับ option เพิ่มครับ กราฟิกไปที่ Very High คือสุดแล้ว มีอะไรสุดอีกไหมอันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว โอเคครับ นี่ครับ ปรับตามใจฉันเลยครับ
Hold on. I think
สตาร์ทอยู่ประมาณ 65 ครับ คลิกอยู่ 67 68
Okay. I can get power to that console. Well, we're not getting back the way we came. Now we gotta fix that lift. Got an arrow here. I'm taking fire! I'm on it! Flush her out! He's gone! Fire in the hole! She's flanked! Moving into cover! Light her up! I got her! Back me up! Suppressing fire!
ยืนยิงมาอย่างเงี้ยครับ
I got an angle! This ends here and now!
ผู้หญิงเนี่ยยังกล้ายิงขนาดนี้เลยเหรอ
Target reacquired!
เรียบร้อยฮะ เก็บของครับ มันโกงที่ตรงที่มันมีเกาะเนี่ยครับ
Oh, shit.
กำ
Now what?
ดูน้ำแข็งครับ เงางามจริงๆ ดันรถเข็นครับเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวต้องดันรถเข็นนะ ครับไปเลยครับล่างมา
That's where I need to go.
Confirm แล้วกันว่าเกม Tomb Raider กับการ์ดจอ GTX 1060 แน่แน่นอนครับ ผมว่าเราไปต่อเกมต่อไปเลยดีกว่านะ เดี๋ยว
Maybe if I cut those ropes.
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆชาว notebookspec ครับ วันนี้ทีมงานจะมา test การ์ดจอ 1060 กับ CPU i7 7700 บนเกม .A ครับผม ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วเป็นการไลฟ์สด ซึ่งผมปรับ setting ของวิดีโอ ไปที่ best เลยดีกว่า VSync ทำการปิดนะครับ เพื่อได้ frame rate ที่
Radiant's middle tower is under attack.
แท้จริง โอเค เรามาดูกัน โอ้โห สตาร์ทอยู่ที่ 92 ครับ peak สุด 113 เฟรม ถือว่าค่อนข้างจะเหลือจนไม่รู้จะบอกว่ามันจะเหลือยังไงนะครับซุปออกแล้วครับ เรียบร้อยฮะ มีโป้ครับ มีโป้หนึ่งยาวเหลือเกินฮะ รีคาเมล่าเลยดีกว่า ตัวนี้ก็โกงเกินไป ฮะนั่นไงฮะ
Radiant's middle tower is under attack.
ดูหลอยป้อมเนี่ยฮะ 116 เฟรมสูงสุดครับ นี่ขนาดในฉากที่มีร่างแยกเยอะ ตะลักตะลักเรียบร้อยฮะ มี ulti ทำไมไม่แลกเลือดฮะ ไม่เข้าใจฮะ
Dire's top tower has fallen.
ท่านผู้ทำบินได้ฮะ โลเกอร์ฮะ
I'll take that.
เกลียด skill พายุที่สุดเวลาผมเล่นนะ มีโปรนี่ก็เหลือเกินฮะ
Dire's top tower is under attack.
บ่อน้ำครับ บ่อน้ำ เรียบร้อยฮะ ตายแน่นอนสลากมาต้องมีตายสักตัวนึง โอ้ damage แรงเกินฮะ เอาไม่อยู่
Roshan has fallen to the Radiant.
มินิโป้ฮะ สรุปเลยแล้วกันว่า 1060 กับ .A2 เป็นอะไรที่เหลือไม่รู้จะเหลือยังไงแล้วครับผม โดยเฉพาะใช้ CPU i7 700 ขับด้วย โอเคครับ ไปลองเกมต่อไปเลยดีกว่าครับผม